สวัสดีครับพี่ต้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้พี่ต้อยมาจากไหนครับเนี่ยที่มาหาช่างแว่น
ปลวกแดง
ปลวกแดงเนาะโอเค
จ้า
อ่าดูดูดูผมของพี่ต้อยกันนะครับทุกคนผมของพี่ต้อยยืดมาพี่ต้อยบอกว่าประมาณหนึ่งปีนะครับและอันนี้คือโคนโคนที่งอกมาใหม่แล้ววันนี้พี่ต้อยอยากให้ช่างแว่นดูแลประมาณไหนยังไงอยากได้ทรงประมาณไหนไหนไหนลองพูดกับกล้องหน่อยครับ
สั้นๆนะ
ได้เนาะเอาสั้นๆเนาะเดี๋ยวช่างแว่นออกแบบให้นะครับ
จ้า จ้า
ผมเส้นเล็กมากครับทุกคนแล้วก็ หยิกค่อนข้างหยิกเลยครับ อันนี้ก็โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นขึ้นทุยแล้วก็รับช่วงหน้าของพี่ต้อยนะครับ ตรงไหนที่ไปตัดเองมาพี่ ตรงนี้เนาะช่อหน้าด้วยมันรำคาญหรือมันยังไงเนี่ย
เออมันรำคาญ
นี่พูดเหนือแล้วเนี่ย <laughs> พอบอกว่าตัดเองแล้วพูดเหนือเลยเนี่ย <laughs> อ๋อมันรำคาญเนาะ โอเคได้เดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะครับเรามาตัดปลายผมกันนะครับแล้วก็พาจะพาพี่ต้อยไปสระผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผม ที่ยืดมาผมตรงๆอ่า พร้อม <laughs> เอาออกเถอะนี่
อืม
ไปแล้วครับผมยืด พี่ต้อยดูดู YouTube ของช่างแว่นมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ยถึงได้ตัดสินใจมาตัดนะครับ
หลายเดือนนะ
หลายเดือนแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคเราจะมา
อ่า
ขึ้นทรงกันนะครับ โอเคก้มนิดนึงก้มเอาโอเคประมาณนี้นะครับ อ่าลดวัยสักยี่สิบปีเลยนะพี่ต้อย <laughs> ก้มนิดนึงโอเค การตัดผมหยักโศกเราต้องเผื่อด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเขาเปียกน้ำอ่ะมันจะคลายตัวแต่พอเวลาแห้งปุ๊บจะหดแล้วก็ กอดกันกลมเกลียวเลยเพราะฉะนั้นต้องเผื่อความยาวไว้ให้เขาแห้งด้วยนะครับ
ผลการค้นหาอันดับแรก
ลูกค้ามา พี่ต้อยเข้าร้านตัดผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าไปยืดเป็นปี
อ๋อเป็นปีแล้วเนาะโอ
จ้ะ
้
มืดฝนมาแล้วพี่น้อง จะตกอีกแล้ว โอเค ฝนดีเกิน เชียงใหม่ตกแล้วตกอีก ดูข่าวตอนเช้าข่าวตกนะ
มันจะ
ไปคุยว่าจะมีข่าวที่ไหนก็ไป น้ำฝน ดีน้ำดี
อืมโอเค จัดการ ผมข้างหน้ากันนะครับ เราก็เป่าให้แห้งก่อนนี่ครับคือผมจริง ผมจริงที่ที่ทำให้ยืด <laughs> ผมจริงที่ไม่จริง โอ้โหเนี่ยทุกคนดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือผมจริงที่งอกมา อันนี้คือผมปลอมที่เราไปยืดอ่า เห็นไหมครับ ถ้ายืดก็ต้องยืดตลอด ถ้าไม่ยืดก็ต้องเปลี่ยนนะครับทุกคน นี่เห็นไหมพอจะเห็นทรงแล้วไหมครับ นี่เห็นไหม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเก็บช่อหน้ากันครับ แว่นก็จะเก็บขอบ ขอบหน้ากันนะครับ เอาผมยืดออกไปให้หมดครับ เราก็จะมา layer กรอบบนนะครับ ลดการฟูแล้วก็ซอยให้ผมนั้นงุ้มเข้าทุกช่อนะครับ รับกับผมหยักโศก ว้าว ตอนนี้เราก็มาเก็บ รายละเอียดตอนผมแห้งนะครับ แล้วเดี๋ยว ช่างแว่นจะพาพี่ต้อยไปสระอีกรอบนึงนะครับ เพื่อคลายรากผม แล้วก็ผมที่เคยสวอน เวลาสระมันก็จะแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสระอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะ ดูงานเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เวลาพี่ต้อยกลับไป บ้านไปใช้ชีวิต ไปเจอเพื่อนจะได้โม้ได้ครับ <laughs> เออ เห็นไหมล่ะ ชอบ เห็นไหมล่ะ สำเนาถูกต้องเลยกับคนข้างหลังเห็นไหม
เหมือนกันเลย สวย
<laughs> สำเนาถูกต้องเห็นไหมล่ะ เออ
เห็นทรงลูกแล้วชอบ
เออ
อยากตัดสั้นมาก
ใช่ มันสบาย
อืม
เราต้องยากครับ ผมก็คือตลาดท่านเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเก็บทรงหลังจากสระอีกรอบนึงนะครับที่หน้าตรงนี้โอเค
เราต้องเดินไปกันดูได้ แต่พอเดินขึ้นมา
มันก็จะมีความอาวรณ์
อ่าโอเค
ใช่ใช่
ความทรงจำด้วยกัน
เออการเนี่ยมันกลับไปกับจ้างแม่วันดีคืนดีตัดไปจ้างแม่เอออย่างเงี้ย แล้วก็เศร้าโศกเพราะว่ามันต้องทำงานอยู่เห็นจะทำอยู่ตรงนี้มันทางเราอ่ะเออ
แต่จะอยู่นานก็ไม่ได้ไง ว่างานก็ไม่อยู่
ใช่เราต้องเดินต่อไป
ได้
หาผู้ช่วยไป
ได้ยินไหมได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
มันคือความจริง
นักวางแผนอยู่แล้วเนี่ย วิถียูทูบเบอร์ หาที่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วเจ็ดวันมันเหมือนกันเรียบร้อยแล้ว อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ตอนเดือนตุลาเนี่ยหลายคนขึ้นมาแล้ว แฟนบอกว่าพวกนักอะไรที่ไหนก็เริ่มมาหนาวเริ่มหนาวแล้ว
ทางเหนือ
ทางเหนือ
ทางอีสานทางเหนือเห็นบอกว่าลมหนาวมาแล้ว
เออ ตรงนี้นะบ้านก็ยังมีอะไรก็เก็บหนาวก็จะมา น้องน้ำก็ยังยังอยู่
ใช่เห็นล่าสุดที่ไหนนะเอาเชียงรายมาอีกแล้ว
โอเค โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะไม่อีก <laughs> โอ้ เห็นไหมดูซ้ายดูขวา ไม่มีแล้วไอ้ที่แทงตารำคาญแล้วทีหลังอย่าไปตัดเองอีก เนี่ยพอตัดตรงนี้แล้วมันบุ๋ม เออ โอ้โห เนี่ย เนี่ยถ้าเราปล่อยให้แห้งก็มันก็จะหยิกๆอย่างเงี้ย เซอร์เซอร์ แล้วผมโอเคเลยผมนิ่ม พี่ลองตะแคงดู นี่ มีจอนหวาน อืม อันนี้คือเนื้อผม ไปดัดที่ไหนมาคะ <laughs> ข้างหลังสวยเนาะ อืม เดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้นิดนึงนะ นี่ อันนี้โอเค โอ้โห อุตส่าห์ขับรถมาจากปลวกแดง โดน YouTube หลอกมา <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูทางนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวพี่หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ อ่า โอเค นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมาขึ้นรับทุย แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีความหวานนะครับทุกคน จะเป็นทรงเมสซี่นะครับ ตรงนี้เรียกทรงเมสซี่ pixie cut นี่ โอเคเลย ไม่ต้องเซ็ต ไม่ต้องทำอะไรเลย ก้มเป่าจบ แล้วก็ไม่ต้องให้แห้งมาก เดี๋ยวลอนหาย <laughs> เวลาเป่าก็คือเนี่ย เหมือนเหมือนใส่ตัวจับลอนเลยเนาะ อืม เนี่ยถ้าดัดแบบนี้เกือบ สองพันนะเนี่ย โอเคเลย ไม่มีแทงตาไม่มีไอ้นี่แล้วเนาะ ไม่งั้นรำคาญ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ อันนี้รำคาญเนี่ย <laughs> เพราะเดี๋ยว สองสามเดือน โอเค ทีนี้แหละ ไปโม้เพื่อนได้เต็มที่แล้ว <laughs> โอ้ยสวย อืม โอเค พี่ต้อยเคยตัดสั้นไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเนาะ
จ้ะ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
จ้ะ
โดน YouTube ช่างแว่นหลอกเนาะ เออขับรถมาจากปลวกแดงนะครับทุกคน หน้าเปลี่ยนเลยครับ นี่ตรงนี้ก็จะหวานละมุนนะครับ ก็ค่อยๆเก็บ อืมโอเค
นี่ต้องตัดผมแบบ แหม
อืม อืม อืม
ซอมบี้
อันนี้เอาตังค์ให้เขาไม่ใช่เอาตังค์มาให้ ทุกคนก็โดนหมดแหละ
สองร้อย
F แล้ว F อีก ความสุขของวัยชรา
ขี้เกียจไปเดินช้อปปิ้งไงก็ช็อปเอา
ครับ ครับ ปลอดภัยไม่ต้องข้ามถนน
ใช่
นั่งจิ้มเอาจิ้มเอา
เขาก็จะมีเหตุผลในตัวของเขาแหละครับ
เนี่ยแม่แม่การะเกดจะรู้ไหมนี่ว่าต่อไปอ่ะเขาแบบต้องซื้อของกันแบบจิ้มเอา สองร้อยเจ็ดสิบคิว แม่การะเกดต่อไปคนก็ไม่ต้องออกไปตลาดสด นั่งจิ้มเอาจิ้มเอา
โอเค
เขาห่วงไงเขาแบบไม่อยากกลัวผ้าจะหมองจะคล้ำจะนี่ไม่กล้าใส่ แล้วคนแก่ๆเมื่อก่อนนะก็เวลาซื้อผ้าอะไรดีๆไปฝาก เขาโม้ไปวัดโน้นเนี่ย
โอ้จริง
จริง ไปวัดเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยแหละ
หลานซื้อให้
หลานซื้อมาให้เนี่ยซื้อมาจากเชียงใหม่เลย
พูด
พูดอยู่นั่นแหละ
พูดไม่หยุดเลย
เออ
ไม่แก่บ้างเลยนะ พอเราอยู่ในช่วง
ห้าสิบบวกไม่สะดวกแก
อ่าโอเค
เลย
โอเคขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ